สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Western LMI Station รายการดีๆ ที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตลาดแรงงาน การส่งเสริมการประกอบอาชีพ ตลอดจนความรู้และทักษะในการทำงานที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวแรงงาน นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป อี พี นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับตำนานโอ่งมังกรเถ้า ฮง ไถ่ของดีจังหวัดราชบุรี จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
โอ่งมังกรสัญลักษณ์คู่เมืองราชบุรี ดังคำขวัญที่ว่า คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยล้าน ย่านยี่สกปลาดี เวลาผ่านไปยุคสมัยนิยมก็เปลี่ยนตามจากโรงโอ่งมังกรเก็บน้ำปรับตัวเป็นโรงงานเซรามิกแนวอาร์ตที่มีชื่ออันดับต้นๆของเมืองไทย ประวัติความเป็นมา โรงงานเถ้า ฮง ไถ่ถือได้ว่าเป็นโรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่เก่าแก่คู่เมืองราชบุรี โดยเริ่มตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นายซ่งฮงแซ่เตียได้พบแหล่งดินที่จังหวัดราชบุรี จึงได้ชวนเพื่อนมาตั้งโรงงานผลิตไหน้ำปลา โอ่งน้ำไม่มีลาย กระถางต้นไม้เป็นโรงงานแรกของราชบุรี และพัฒนาผลิตภัณฑ์มาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน จนมาถึงทายาทรุ่นที่สามเล็งเห็นถึงการอยู่รอดของโรงงานที่ในขณะนั้นมีการแข่งขันสูงมีโรงโอ่งเกิดขึ้นมากมายถึง ยี่สิบ กว่าโรงเกิดภาวะโอ่งล้นตลาดและยุคสมัยที่เปลี่ยนไป คนต้องการโอ่งน้ำเก็บน้ำน้อยลง จึงได้พัฒนางานเซรามิกที่หลุดกรอบเดิมๆออกมาเป็นงานศิลปะสร้างสรรค์ที่สวยงามร่วมสมัยและใช้สอยได้จริง ไม่ได้มีเพียงสีน้ำตาลเขียวไข่ก้าเหมือนเช่นแต่ก่อน แต่มีสีกว่า หกร้อย กว่าสีในปัจจุบัน และพัฒนารูปแบบแปลกใหม่เกิดขึ้นอยู่เสมอ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เถ้า ฮง ไถ่ คือนำเอารูปทรงดั้งเดิมมาประยุกต์ใช้กับสีสันที่ร่วมสมัยกว่า หกร้อย เฉดสี เป็นการผสมผสานระหว่างอดีตกับปัจจุบันจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่สร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ของเถ้า ฮง ไถ่ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนารูปแบบใหม่ๆออกมาทุกๆ หนึ่งถึงสอง เดือนก็เป็นการสร้างจุดเด่นและเกิดความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ ส่วนราคาอยู่ที่ขนาดของและสีสัน ความยากง่าย ซึ่งมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทถึงหลักหมื่นเลยทีเดียว ปัจจุบันโรงงานเถ้า ฮง ไถ่ผลิตเครื่องปั้นดินเผาตามแบบที่ลูกค้าสั่งจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ กระบวนการผลิต หนึ่ง เตรียมดินเหนียว สอง ปั้นรูปทรงเซรามิก สาม ตกแต่งหรือวาดแบบ สี่ นำไปเคลือบ ห้า เผาในเตาเผาอุณหภูมิ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียส แล้วแต่ชนิดของเซรามิก วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต หนึ่ง ดินเหนียวสีแดงจากราชบุรี สอง ดินเหนียวสีขาวจากภาคเหนือและภาคใต้ของประเทศไทย สาม สารเคลือบที่มาจากเถ้าดินเหนียวสีดำเฟลสปาและแคลเซียมคาร์บอเนตจากราชบุรี สี่ สีสำหรับการออกแบบและการเคลือบมาจากโลหะออกไซด์เช่นเหล็กทองแดงและแมงกานีส ผลิตในประเทศไทยทั้งหมด และโคบอลต์ที่ต้องนำเข้า จำนวนแรงงานปัจจุบัน แรงงานมีจำนวน หกสิบ คนแยกเป็นคนไทย สี่สิบแปด คนแรงงานต่างด้าว สิบสอง คน นอกจากนี้ที่นี่ยังเปิดให้เยี่ยมชมวิธีการทำ และขั้นตอนการผลิตข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของโรงงาน ได้ทั้งการปั้นและการเขียนลายโดยช่างผู้ชำนาญพร้อมมีนิทรรศการงานศิลปะจัดแสดงสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ด้านหน้าเป็นร้านกาแฟมีลานสนามหญ้ากว้างและมุมถ่ายรูปสำหรับเก็บไว้เป็นที่ระลึกอยู่หลายจุด บริเวณโดยรอบจัดตกแต่งด้วยงานเซรามิกสีสันสดใสสลับกับต้นไม้สีเขียว ชอบสินค้าชิ้นไหนก็สามารถซื้อหากลับบ้านได้
และนี่คือข้อมูลโรงงานเถ้า ฮง ไถ่ ตำนานโอ่งมังกรของดีจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้านการขายสินค้าเพื่อการท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับนักเรียนนักศึกษา และผู้ที่ต้องการศึกษาหาข้อมูล ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามกันครับ ขอบคุณครับ